กระแสข่าวที่สร้างความฮือฮาอย่างมากมายในวงการบิ๊กไบค์ขณะนี้นะครับก็คือการที่ KTM และ เอ็ม วี Agusta จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับโดยเฉพาะบริษัทคุณค่าคอร์ปอเรชั่นผู้นำเข้าและผู้จำหน่ายของทั้งสองแบรนด์นะครับได้มีการประกาศกับดีลเลอร์หรือผู้จำหน่ายของตัวเองนะครับทั่วประเทศว่าตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปจะมีการยุติการดำเนินธุรกิจใดๆทั้งสิ้นซึ่งได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้จำหน่ายของตัวเองนะครับที่ต่างก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีใครคาดคิดครับว่า KTM นั้นจะมีการประกาศยุติการดำเนินการในเมืองไทยก่อนหน้านี้นะครับ KTM ได้มีการเริ่มต้นจำหน่ายในเมืองไทยตั้งแต่เมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมานับถึงวันนี้นะครับต้องบอกว่าผลประกอบการนั้นไม่เป็นไปตามเป้าหมายครับโดยบริษัทคุณค่าคอร์ปอเรชั่นนั้นนะครับได้วางตำแหน่งของแบรนด์ค่อนข้างสูงระดับพรีเมียมทำให้มีราคาที่สูงมากนะครับจนกระทั่งหลายคนนั้นไม่สามารถเอื้อมถึงได้ดังนั้นนะครับจึงเป็นที่มาของการปรับลดราคาครั้งแล้วครั้งเล่านะครับจนทำให้แฟนๆของ KTM นั้นนะครับรู้สึกไม่พอใจไปตามๆกันเพราะได้มีการเปลี่ยนแปลงราคาจนทำให้ความรู้สึกต่อแบรนด์นั้นเสียไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าคุณค่าคอร์ปอเรชั่นจะยกเลิกการจำหน่าย KTM ในเมืองไทยไปแล้วแต่ว่า KTM นั้นจะต้องมีการจำหน่ายต่อไปโดยได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนตุลาคมนี้ เดิมทีก็มีกระแสข่าวคาดว่านะครับจะเป็นนักธุรกิจในสายของคุณเนวินชิดชอบจะเข้ามาทำงานธุรกิจด้านนี้แทนแต่ปรากฏว่าล่าสุดนั้นอาจจะไม่ใช่แล้วนะครับ คาดว่าจะมีการโอนไปยังกลุ่มผู้บริหารของ VESPA นะครับในเมืองไทยของเราซึ่งถือว่ามีประสบการณ์และมีความสามารถในการบริหารที่ทาง KTM ก็ยอมรับได้นะครับเพราะว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งกลุ่มผู้บริหารชุดใหม่นั้นต้องมีการปรับปรุงเรื่องของการบริการที่ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกโจมตีอย่างมากมายจากผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ของ KTM เองนะครับว่าให้บริการที่ล่าช้าเรื่องของอะไหล่นะครับเรื่องของการรอคอยที่ยาวนานดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ KTM ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาต้องมีการลบล้างให้ได้และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ KTM ในเมืองไทยที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ